สวัสดีค่ะ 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 ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุนเปิดร้านนะคะ เปิดร้าน ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว ไก่ห้อมตะยาง ไก่ห้อมตะยาง โอ้ย เพิ่งจะ8:30นะคะ 8:30เอารอติดตามค่ะ รอติดตาม เฮ้ย หอมหอมค่ะ หอมหอม ผ่านไปผ่านมาข้างโรตัสนะคะ ข้างโรตัสยโสธรนะคะ อยู่ข้างๆนี่แล้วค่ะ ไม่ใช่ที่ประจำนะคะ อันนี้เป็นที่ของเฮียนะคะ เฮียศักดิ์นะคะ นี่เพิ่น ให้ความอนุเคราะห์เฮามา <laughs> ขายนะคะ ไม่ใช่ที่ประจำถ้าเฮียเพิ่นเปิดร้านเปิดหยังเฮาก็สิได้ไป อาจจะเป็นขยายกิจการเฮาต่อไปนะคะ ในอนาคต <laughs> เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่า ปกติแล้วนะคะ เราก็ขายตามตลาดนัดคลองถมนะ ลูกค้าก็สิคิดฮอดกันละปานนี้ตลาดนัดคลองถมเอ้ยเบิ่งไกลค่ะ มันบวมไข่ขึ้นมา แซ่บค่ะแซ่บค่ะแซ่บค่ะต้องมาลองเบิ่ง สิว่าแม่ค้าเว้าเป็น มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า รอบที่สองนะคะ รอบที่สอง ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วรอบที่สองดูใกล้เปิดร้านค่ะ เปิดร้าน เปิดร้านรับออเดอร์ค่ะ ไก่หมุนไข่หมุน ไก่หมุนออนไลน์ค่ะ ส่งถึงบ้านนะคะ ลูกค้านะคะ ยโสธรนะคะยโสธรสั่งจองเขามาได้เด้อค่ะ รอบแรก10 โมงนะคะ ตอนนี้9 โมงน้อยๆแล้วค่ะ9 โมงน้อยๆแล้ว รอบแรก10 โมงนะคะ สั่งจองโทรเขามาได้ค่ะ เล่าที่สองค่ะเล่าที่สองนี่เพิ่งขึ้นเลย ไปส่ง
ร้านเอาไปก่อน แล้วก่อนร้านเอาไปก่อน ตรงไหนนอ เฮ้ยที่ไปไหนนึงครับ
เลยบิ๊กซีไปนิดเดียว เอาเบอร์โทรไว้ค่ะ แป๊บนึงค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปส่งนะคะ ข้างบิ๊กซียโสธรนะคะ น้องต่อนะครับ น้องต่อ <laughs> นะคะ ตัวแรกค่ะ สับแล้วสับแล้ว ตัวใหญ่ๆใส่อวบได้ค่ะมันนี้ ตำปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็
ตำปลาร้า ตำธรรมดาปลาร้าน้อย
ตำธรรมดาปลาร้าน้อยนะคะ ตำธรรมดาปลาร้าน้อย
ตัวนี้ก็ได้
จ้าตัวที่สองโอเคค่ะ รอสักครู่ค่ะ ผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมไก่หมุนนะคะ ไก่หมุนยโสธรค่ะ ไก่หมุนยโสธรเนี่ยค่ะ ต้องมาซิมให้ได้นะคะ แต่ความสวย ตัวใหญ่ๆกันไปเลยจ้า ขอบคุณลูกค้านะคะ มาอุดหนุนนะคะ ส้มตำแซ่บๆไก่ย่างร้อนๆนะคะ ขอบคุณลูกค้ามานั่งร้านด้วยนะคะ ดีค่ะพี่น้อง ลูกค้าสิมาหยังถาเบิ่งเด้อค่ะคือหลายแท้นี่ป๊าดรถเพิ่นคันละล้านเด้อนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะสิมากินไก่เฮาบ่พี่น้อง ข้ามไฟแดงมาละไฟ เพิ่นสิพากันไปไสค่ะ ผู้สาวคือบ่งามแต่ว่า หลายแท้ เพิ่นฟังเพิ่นฟัง ฟัง มาแต่ไทย <laughs> มาแต่ไสเนาะค่ะขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ ขอบคุณร้านอุดมสุขนะคะร้านอุดมสุขนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะข้างโลตัสยโสธรนะคะเต้นตื่นเต้นค่ะ ข้างโลตัสยโสธรนะคะนี่ มาแต่ไสค่ะนี่พากันไปไส
ครับที่ไปงานศพไปทีมงานครับ
อ๋อทีมงาน
ที่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
ว่าวันที่เท่าไหร่ว่าวางมือสองมือบางหันครับ
อ๋อเสียใจนำเด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับผม
สิมาแวะ
ที่ว่าเก็บไว้กินของแล้วครับ
แวะกินข้าวโอ้คือสิเป็นไก่หมุนอยู่แม่นบ่ค่ะ
งานครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นนานๆได้พ้อแบบนี้ <laughs> โอ้ ห่วยมันเป็นตาสอนถ่ายนะนี่ นี่เพิ่นมีผู้สอนถ่ายแล้วบ่เนาะว่าหั้นขอสอนถ่ายจักคนแหน่นะ บ่ธรรมดาค่ะขอชมรถหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะเฮียศักดิ์นะคะร้านอุดมสุขเด้อค่ะเพิ่นให้การ ความกรุณาให้เรามาขายชั่วคราวนะคะในระหว่างที่ร้านเพิ่นปิดเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะเพิ่นบ่คิดค่าเช่าเราเลยขอบพระคุณหลายๆค่ะ จากที่เราบ่มีพื้นที่ขายเนาะค่ะ ก็บ่คิดว่าสิเกิดเหตุการณ์จั่งซี้เนาะค่ะตลาดนัดปิดนะคะคลองถมปิดปิดทุกอย่างนะคะผับบาร์เพิ่นห้ามเปิดบริการเราก็เลย ก็พอหมอลำเป้ค่ะนี่ได้หมอลำเป้นะคะนี่หมอลำเป้เด้อค่ะนี่ นี่เพิ่นยกโป้ให้แล้ว เพราะว่าเพิ่นนะคะ ถึงได้มาณจุดๆนี้นะคะ เพิ่นรู้จักกับเฮียศักดิ์เพิ่นนะคะ เราก็ได้ลองมาขายเบิ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ ที่เรามาเปิดเป็นร้านลูกค้านั่งเราก็มีรายได้เพิ่มส้มตำ ข้าวเหนียวอิหยังขึ้นมานะคะ ตำค่ะตำค่ะตำค่ะ น้อง
อย่าทายเอาหนาผู้ต่ำเด้อผู้มือนี้ตาโป
พี่น้องพี่น้อง แม่นธรรมดาจ้ะ ยั่วๆค่ะยั่วๆ ปื๊ด ว่าแม่นภูเขาระเบิดเด้อมื้อนี้ภูเขาระเบิด
อนุญาตถ่ายรูปนะครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวไออัดไม่
อีสาน
วิดีโอได้
<laughs> ทัวร์ริงภาคอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับ
ค่ะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ
กลุ่มทัวร์ริงภาคอีสานนะครับที่มาร้านไก่หมุน N&T นะครับ
มาดิ ประเดิมกลุ่มแรกเลยไง
ตื่นเต้นเว้าหยังบ่ออกพี่น้อง
น้องหัวมันเลย
หมุน30ตัวนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ ว่าง2นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ออเดอร์นะคะ ส้มตำไก่หมุนนะคะ ค่ะว่าจะใส่นอเนี่ย ซื้อไก่เฮาอีกแล้ว ไก่หมุนนะคะ ไก่หมุน สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ มาเด้อลุงเป๋มารับออเดอร์ลูกค้าเจ้า <laughs> พี่ ไลน์แมนเฮาไป เสียนต่ำ <laughs> ซื้อ <laughs> เฮาเลยค่ะว่าธรรมดาได้ส่ง
บาย เอาบ่คันเอาจะไปส่งให้
ลูกค้ามาร้านไก่จองแล้ว2ตัว
ค่ายทหารมันเดินอยู่บ่ อยู่บ้านนะครับบ้านนะครับ โอ้บ้านนะครับ
ไก่บ่ <laughs> ไปไป
มันสิตกช่วงบ่าย เอาวะครับถ้าเอาสิจองเพราะว่ามีจองอยู่
ให้ไลน์แมนไปส่ง
มีไลน์แม่ทุกคนเลยครับ นี่นั่นนะครับ เอาอยู่นะเขาจะส่ง110มาที่เข้าค่าบริการอยู่20 บาท 110 บาท เอาตัวนี้ด้วยครับ
บ่ายโมงนะคะสู่อีกรอบหนึ่ง
หรือจังไหน
ดั้งเลยแบบนี้
<laughs>
ก็เป็นตะมวนด้วยละเนาะ นี่ แต่แก่ง แดดนะคะทนแดดทนฝนนะคะ นี่ไก่หมุนไก่หมุน ไก่บะสุกเลย สิขามถนนแต่ละเทือนี่ ขอบคุณค่ะ นี่ เป็นละแกเดือแกงเลยค่ะ กระมวลได้ละเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะเยี่ยมค่ะ เพิ่นมากินแล้วมื้อนั้นสองคนนะคะบ้านผ้ามูมาเบิดแก่งเลย ควร เก่าโตสุดท้ายค่ะเก่าโตสุดท้าย แก๊ปฟู้ดมา แล้วหนึ่งนะคะแก๊ปฟู้ดมาแล้วหนึ่งนะคะ บ้านนาคำสองตัวนะคะนาคำสองตัว แต่กับลูกค้า อยู่อีหยัง ลูกค้าลุงเปอีก3ตัวนะคะเท่ากับว่าง4ตัวนะคะตอนนี้ว่าง4ตัวเขาไก่บ่ได้เด้อพี่น้องห่อนแห้ง ห่อนแห้ง เขาไก่บ่ได้ห่อน ห่อนหลาย หมุนค่ะไก่หมุนไก่หมุนค่ะ สับอีก2ตัวนะคะ ค่ะ ไก่หมุน เมื่อกี้ลูกค้าว่าจะมากินไก่ไก่สุกบ่ทันเลยเดี๋ยวไปสั่งไก่ย่างวิเชียรมาให้เพิ่น <laughs> กินหาก็ส้มตำป่านนี้เพิ่นก็ กลับมาอีกรอบหนึ่งมาเอาไก่หมุนเฮาเนาะอีก2ตัวนะคะขอบคุณมากเลยนะคะผู้สาว สาวผู้งามงาม <laughs> อย่าเขินข่อยติลา <laughs> ไก่หมดแล้วนะคะนี่หมดแล้วนะคะ สิได้เมื่อแล้วมื้ออื่นหยุดนะคะวันอาทิตย์หยุด1วันนะคะตั้งแต่ขายมาไม่ค่ะเพราะนี่หยุดอยู่ใหญ่ค่ะเนื้อแน่นๆเลยวันนี้พี่น้องปองป่ายเอื้อไอใส่ยิงเบิดแล้ว ขอบคุณ2ตัวสุดท้ายค่ะ คันซุกท่านบ่ายโมงนี่ก็คือเบิดแล้วนะคะไก่สุกไม่ทันนะคะวันนี้30ตัวนะคะ30ตัวค่ะ มันหมานค่ะมันหมาน ซอยบ่ได้เด้อ หนักเป็นหนัก2 กิโลนะคะ2 กิโล 6 ขีดเด้อนี่ไก่2ตัว
อย่างเดียวทีวี
โอ้ย ลมดีนะคะ อากาศดี ฝนตกอีกเนี่ยไม่เหมือนแรง ตกมาถ่วมให้หน้าเนี่ยแม่ ขาดลกหยาเขา เหยียบลงตุ่ม <laughs> กินหยาหลายๆ หยุด1วันนะครับพรุ่งนี้หยุด1วัน